กดตัว F เด็กกดตัว F กดตัว F
ตัวอะไรนะ
ตัว F ตัว F
อ่าขอ ขออ่าเลขห้องหน่อยค่ะ
รหัสป้าแปะไว้ที่ห้องคุยเล่นนะลูกหนูเห็นไหมห้องคุยเล่น
อ่ามันใส่ยังไงอ่ะสร้างห้องเหรอ
ไม่ใช่สร้างห้อง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่าใครก็ได้ไอ stream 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 จอ
อ่า
stream จอให้ลุง stream จอให้ลุงดูที stream จอให้ลุงดูที
หนูเหรอ
ดูอะไรอ่ะดูอะไร
เข้าละเข้าละ
โอเคแหมเหงามากแหมเหงามากมั้งเราอ่ะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปเล่นด้วยหนูขอโหลดก่อน
ได้เลยได้เลยครับได้เลยได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะอัดอัดคลิปกันนะ
อ่าหนูก็กำลังอัดอยู่เหมือนกันตอนนี้โอ้ยสีแดงอ่ะไม่เอาสีแดงไม่เอาสีแดงหนูอยากเปลี่ยนสีอ่ะเป็นตรงไหนอ่ะ
นี่ไงนี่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 
อ๋อโอเคขอบคุณ
ขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน เอ้ยใช่อันนี้ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คือจะบอกว่าเกมเนี้ยมันมัน FiveM หนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถสามารถอิน role ของเราเองได้สมมติเราได้ role อะไรเงี้ยเราก็อิน role ของเราเองได้เลย
เฮ้ยทำไมมีแต่คนมีอะไรใส่กูแม่งโล่งโจ้งเลยวะ
ต้องเก็บต้องเล่นก่อนต้องเล่นก่อนแล้วเก็บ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 ไอเก็บเก็บเหรียญเดี๋ยวมันซื้อ
อ๋อ
ทำรหัสไม่ได้
อะไรนะ อ้าว ลงแล้วใช่ไหม เหมือนโดนกูจี้นะไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงไปเดี๋ยวค่อยไปใส่เสื้อกัน ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนครับ จะขอลองปิดไมค์แป๊บนึงนะ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัส
โหลโหลได้ยินเปล่าครับ
สวัสดีครับได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมฮะ
ทำไม
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับ
โอ้แต่ละคนน่ะ ทำไมแต่ตัวอย่างงี้กันคะเนี่ย
โอ้แดงเป็นจักรพรรดิเลยนะเว้ยเฮ้ย
เออแดงเป็นจักรพรรดิเลย
แล้วแล้วเป็ดแล้วเป็ดแล้วแล้วแล้วห่านห่านสองตัวนี่คืออะไรแก้ผ้าเนี่ยห่านสองตัวนี่คืออะไร
เออใช่ ไม่ได้สองถือว่าสาม
อ่าสามแล้วอ่ะกีวีทอสมีใหม่คนแล้วอ่ะ
ต้องกดรอเลยไหม
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นต้องรอให้คนมันครบก่อนเพราะเรามีสิบห้าคน
เสียงเสียงผมไม่ชัดปะ
เสียงชัดเสียงชัด
ชัดชัด
เอางี้ เดี๋ยวระหว่างการเล่นน่ะเราจะปิดเราจะปิดไมค์ใน Discord นะเพื่อให้เพื่อให้เพื่อไม่ให้ได้ยินได้ยินว่าใครเป็นใคร
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
มันก็ต้องปิดอยู่แล้วไหมอ่ะ
ใช่คือบางคนเล่นไม่ปิดไง
เหลือใครเองเนี่ย
บางคนเขาไม่รู้หรือเปล่า เอ้าสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
อ่าเอิร์ธมาแล้ว
เหลือใครอ่ะ เหลือพี่ไนท์
ได้ได้ได้ลูกโกโปเลย
กดอะไรกดอะไรให้มัน
เหลือพี่ไนท์อ่ะ
ตั้งไปกดปุ่มก่อน
ไอ
ไม่แน่ใจแล้ว
นี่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 ไปที่ตั้งค่า
แล้วก็ปุ่มควบคุมป่ะ กดตัวทีกดตัวทีก็พูดกดตัวที
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไปที่ตั้งค่าเราไปที่เสียงอะเราเลื่อนเลื่อนข้างล่างสุดอะเห็นไหมมันจะมีปรับอยู่ว่ากดเพื่อพูดแล้ว
มัน อ่ามันเขียนว่า input
อ๋อ
input mode อ่ะ
อ๋อต้อง
แล้วไปปรับไปเป็นในเนี่ย
ใช่
ใช่ เพราะหนูเป็นภาษาไทยไง
เหมือนกันของบาสเป็นภาษาไทยเหมือนกัน
แล้วก็กดเพื่อพูด
รอรอนะรอรอให้ครบนะรอให้ครบนะรอให้ครบนะ
ลุงลุงมาแล้วเหรอ
ลุงลุงจะขึ้นโกโป
เสียงใครเสียงเสียงใครแตกมากเลย
ใช่เสียงเสียงแจ็คแจ็ค แจ็คลดไมค์ลงหน่อยได้ไหมเพราะเสียงแจ็คเมื่อกี้เสียงแจ็คมันมีแตกนิดนึงอะ
อันนี้อันนี้ได้ยังปกติ
โอเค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 เอ่อเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึงเพิ่มหน่อยเดียวเพิ่มหน่อยเดียวเพิ่มมาหน่อยเดียวพอ
ตดใหญ่ใช่ไหม
ได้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 โอเคโอเค เอ่อเกมนี้ง่ายๆครับผมก็คือคนที่เป็นเป็ดเนี่ย เวลาเข้าเกมมันจะขึ้นเป็นสีมันจะขึ้นเป็นสีแดง อ่าจะขึ้นเป็นสีแดงคือ เอ่อ เป็ดเนี่ยที่ที่น้าเลือกมาเนี่ยมันจะมีโรยตามนี้นะก็คือจะมี นักปิดปาก มืออาชีพ มือสังหาร แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็ดเดี๋ยวอาจจะอาจจะให้เป็ดเป็นเป็ดเป็นเป็ดขี้ฟ้องด้วยอีกหนึ่ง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 อัน
ไม่ไม่ขี้ฟ้องไม่ใช่เป็ดไม่ใช่เหรอ
เป็ดเป็ดเป็ดลูกเป็ดเป็ดขี้ฟ้อง ใช่มันมันเป็นโลของเป็ด เมื่อคุณเป็นคนเดียวที่โหวตให้ผู้เล่นอะ
มีแค่โปรสเปกกับไอ อะไร
ขออย่างเดียว ขออย่างเดียว อย่า
ไหนแชร์จอดิแชร์จอ
เลย
แชร์จอดิแชร์จอดิแดนแชร์จอดิ
อ่าขออย่างเดียวนะ อย่าเอาไอ้จอมวางระเบิดวะ
อ่าอะไรนะอะไรนะลูกกีวีอะไรนะ
ลุง
หนูนี่เปล่า หนูหนูตั้งต้องตั้งค่าก่อนเปล่า กดตัว เอ็ม ยังลองกดตัว เอ็ม ยัง
อ่าเดี๋ยวผมใช้จออยู่นะ
เอ่อใครใครใครสอนใครสอนได้สอนกันเลยเดี๋ยวขอดูก่อน ไหนดูนี่
ไอโปรสเปกแล้วที่เหลือ มีแค่
มีโปรสเปกกา ได้หันหลังนี่ได้หันหลังนี่หันหลังนี่หันหลังหันหลัง อ๋อเออถูกต้องแล้วเพราะว่าอันเนี้ยของไวเปอร์นะน้ามีแค่น้าไม่มีตำแหน่ง ใช่ใช่
ว่ามีตำแหน่ง
น้าไม่น้าไม่น้าไม่ได้ใส่น้าไม่ได้ใส่ไว้น้าไม่ได้ใส่ไว้ เออแต่เสื้อกั๊กเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กเอามาใส่กับตัวนี้มันทะลุเด้อแดนแดนต้องแดนต้องแดนต้องใส่ใส่ตัวสักตัวนะ เออกีวีลองพูดในในเกมดูสิลูกลองพูดในเกมดูสิ
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหลมีใครได้ยินไหมครับ
ได้ยินฮะได้ยินฮะได้ยินฮะ อ่ะเดี๋ยวป้าจะปิด ไมค์ในนี้นะ
เริ่มยัง
โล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 ได้ยินไหมโอเค
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน อ่าลองถามข้างนอกซิว่ามีใครอีกไหมมีใครจะเข้ามาเล่นอีกไหมจะได้รอ
เหลืออีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
ได้ยินครับชัดเจนเลยครับตอนนี้กี่คนแล้วเนาะเจ๊กเจ๊กหงอซาสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตอนแรกจะนับแบบจีนตอนแรกจะนับแบบจีนสุดท้ายนับแบบไทย
เป็ดกำงามเป็ดอาบน้ำในคลอง
เออไม่ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มีคนเล่นกันหนูด้วย
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวช่องหนุ่มบินนะ
เฮ้ยแล้วลุงลุงลุงมายัง
เดี๋ยวช่องหนูบินนะใจเย็นนะ
ลุงลุงมายังอ่ะลุงตัว
น่าจะมาแล้วมั้ง
แล้วมีหนูอ่ะมีหนูมายัง
ลองหนูหนูลองเปิดลองเปิดไมค์ถามมีหนูซิว่ามา
ได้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 
ป้า
ว่าไงลูก
ป้าปิดแชร์จอเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นว่าอยู่ไหน
โอเคมาป้าปิดแชร์จอแล้วนะ
อ่ามี
ว่า
โหลดเสร็จยัง
เอ้าเดี๋ยวถ้ากูปิดแชร์จอมันไม่ไม่ปิด
โหลดเสร็จยัง
มีเขาฟ้ามีเอ้ยมี
ไม่หมายถึงมีหนู
เอามีมีเขาโถ อย่าเรียกเหมือนกันสิลูก
ไม่แล้วอีกมีหนึ่งไม่เล่นเหรอ
อ่ะ เราเล่นกันสักห้า
มีเมย์มีโหลดเสร็จยัง
เราค่อยเข้าไปเล่นใน
หนูต้องเรียกมีทิวลิป
ถ้าโหลดเสร็จแล้วเข้าห้องตามนี้มาเลยนะตามที่เขาทิ้งไว้อะ
โอเค
โอเคหนูต้องไป
เมื่อไหร่พี่เอิร์ธจะพา
แล้วลุงซูมายังอะลุงซูอะ
เอ่อมีหนูเขากำลังเข้านะ
ลุงซูซี่อะ โอเค เอ่อลุงซูฮะลุงซูช่วยพูดหน่อยครับผมลุงซู โอเคครับลุงซูปิดไมค์ในดิสด้วยนะ เอ่อขอเพิ่มเสียงขึ้นมานิดนึงครับนิดนึง
โอเคยัง
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใครคนนั้นรอมีรอมีของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ เขาบอกเขาโหลดเสร็จแล้วกำลังเข้า
โอเค ง่ายๆครับผมคือ ใครที่เป็นเป็ดพยายามเนียนๆพยายามเนียนไว้ห้ามพูดนะ ห้ามพูดว่าเราเป็นโลอะไรห้ามพูดเด็ดขาด
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่
เราต้องเนียนๆไปกับห่านอะ
อาชีพอาชีพ
ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
เอางี้ลูกเอิร์ธเอ่อหนูหนูกดหนูกดที่ถังถังเหลืองเนี่ยแล้วหนูก็ดูอาชีพบอกว่าเออมันมันมีอาชีพอะไรบ้าง
อ่าจะบอกให้ว่า
อย่าว่าแต่เอิร์ธเล่นไม่เป็นเลย ผมก็
จะบอกว่าโดโด้อะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองโดนโหวต
เออ
เอาเป็นวิธีเฉยๆดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอางี้นะเดี๋ยวบอกให้ใครที่ได้นกใครที่ได้เอ่อนกโดโด้ไปก็คือทำไงก็ได้ให้ตัวเราให้ตัวเราโดนโดนโหวตออกในเอ่อโดนโหวตจากเกมก็คือเราเราจะชนะคนเดียวไปเลย
อ๋ออันนี้อาชีพมากเลยอันเนี้ย
อ่าสำหรับสำหรับโดโด้นะสำหรับโดโด้นะ
อ่าสมมติว่าหนูเป็นโดโด้อะหนูจะบอกอ่าโบยความผิดให้ตัวเองหนูว่าเป็นคนอยู่กับอ่าอยู่กับกีวีคนสุดท้ายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามเนียนๆพูดให้ตัวเองแบบ เป็นคนฆ่าให้ได้อะ
ผิดอ่ะอ่า แล้วก็เอ่อพิราบก็คือเราจะต้องแพร่เชื้อก็คือก็คือต้องไปจามจามใส่คนอื่นอ่ะ
ใช่ฮัตชิวใส่อะ
ใช่ฮัตชิวฮัตชิวใส่คนอื่นอ่ะให้ให้ครบอ่ะเอ่อนกกระทุง นกกระทุงคือต้องไล่กินเพื่อนอ่ะจนเหลือคนสุดท้าย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นห่านหรือเป็นเป็ด
ไล่ ไล่กินไล่กินเพื่อนอ่ะคือ
กินได้ทุกอย่าง
ต้องเนียนเนียนเนียนไว้อะ
กินได้ทุกโล
กินได้ทุกอย่างใช่ กินได้ทุกกินได้ทุกโล
อ๋อ
สารเตี้ยสารเตี้ยนะสารเตี้ยก็คือสามารถฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคน
แต่ถ้าเกิดฆ่าผิดก็ตาย
ใช่ถ้าถ้าฆ่าผิดก็ตายอย่างเดียวเอ่อในอำเภอก็คือ sheriff สามารถฆ่าใครก็ได้แต่ถ้าหากคนที่ฆ่าเป็นห่านเราจะตายไปด้วย
ใช่
sheriff คือคือในอำเภอนะคือในอำเภอ
อ๋อ
Canadian Canadian ก็คือถ้าใครฆ่า Canadian ปั๊บมันจะมันจะโหวตทันที มันจะเข้าสู่การโหวตทันที
ใช่แล้วก็เราก็จะแบบโหวตไอ้คนคนนั้นออกได้โดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ที่ป้าพูดมาเดี๋ยวผมก็ลืมแล้วอะเชื่อไหม
เออ เนี่ยเดี๋ยวนะพูดมาเดี๋ยวผมก็ลืมแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเล่นดูเราลองเล่นกันดู
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่ต้องอธิบายหรอกป้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นเดี๋ยวมันก็รู้เอง
มันต้อง ใช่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 
อ่าอ่าตอนนี้ขาดขาดใครอีกคนไหมขาดใครอีก
อ่าลุงแจ็คลุงแจ็คลุงแจ็คอ่าปรับเป็นให้มันเป็นติ๊กถูกค่ะ
คนไหม
อย่า ถ้าเกิดเป็นลูกตา มันไม่ได้เข้าไปเล่นนะ
อ๋อ
มันดูเฉยๆนะ
อันนี้เหรอ
อ่าใช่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 
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าขาดตอนนี้
ไม่เป็น
ขาดขาดมีหนู
ขาดมาขาดมามีหนูใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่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 
รีบเข้ามาเลย
เดี๋ยวไปตามแกแป๊บ
ตอนนี้แปดคนใช่ไหมแปดคนเก้าเก้าคนน่าจะมีสักคนนะสิบคน
ไหนเป็นไอ้อะไอ้น้าเป็นไมออโต้เหรอ
ใช่นะเปิดไมค์ auto
อ๋อ
ใช่นะนะ
แล้วแล้วเวลาอย่างงี้มันมันจะไม่ได้ยินหมดเหรอ
เอ่อเวลาเวลาพูดอะได้ยินอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเราก็ต้องโกหกให้เนียนไงว่าเรา
เวลาพูดอะไร
ใช่ใช่
ว่าเราเป็นว่า
อ๋อ
ใช่
เราเป็นอะไร
เราพยายามอย่าพูดโลตัวเองอะถ้าเกิดเปิด auto อะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดที่เกียจกดมาจริงๆอะปรับเป็น auto ก็ได้
เดี๋ยวนะ
เผลอไปปิดไมค์ตัวเอง
เอ่อเอ่อ มันปรับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
มันมันปรับอะ มันปรับให้กดพูดตรงไหนวะ
ลุงปิดไมค์เหรอ
เอ่อลุงลุงจะตั้งค่าเนี่ยให้ให้ให้มันให้มันไปกดพูดแทนอ่ะ
อ๋ออ่าลุงไม่ต้องอันนี้ลุงแค่กดปิดไมค์กดตัว
อ่าฟันเฟืองค่ะฟันเฟือง
M ตัว M ตัว M เวลาลุงปิดไมค์ก็กดตัว M
ไม่ไม่ไม่ให้เขาไปปรับเป็นไอ้นี่เลยดีกว่า เป็นแบบกดเลยดีกว่า
มันมันอยู่ในไหนลูก
อ่ากดฟันเฟืองอะค่ะฟันเฟือง
มันอยู่ในไหนอ่ะ อ่ะกดแล้วลูก
มุมขวาเลยอะ แล้วก็กดไปที่เสียงแล้วก็ input mode แล้วก็ปรับ เป็นกดพูด
โอเค แจ่ม
ได้ยัง
ชอบชอบ
เอ่อเดี๋ยวนะ
ชอบไอ้ที่ไหมนักฆ่าเนี่ยชื่อมันอะ ตดเงียบแต่ถึงตาย
ขยันตดกันซะด้วยนะ
นักฆ่า บอกเลยนักฆ่า จะฆ่าตามเป้าหมาย แล้วก็ฆ่าแบบเงียบ
โอ้โหเนี่ยสนุกเลยมึง
<laughs>
กดพูดเอาเงี้ยมันเลยบอกให้
ใช่มัน
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบไปนะเงียบไปนะป้าป้าเป็นแคนาเดียนนะป้าเป็นแคนาเดียน
ใครเขาตดไม่หยุดเลยนะ โอ้โหกลิ่นอบอวนมาก
เอ่อที่เต็มหรือยังฮะ มีคนบอกว่าจะขอเล่นด้วยอะฮะ
ฮะใคร
ๆยังครับมาเลยมาเลยมาเลย
ขาดขาดกี่คนอะ
ตอนนี้มีกี่คนอ่ะแปดอ่ามันเข้าได้ทั้งหมดสิบห้าคนอ่ะ ก็เข้ามาเพิ่มได้อีกหลายคนเลย
เหลือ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 
ตามตามโค้ดรหัสข้างบนหน้าจอได้เลยครับเข้ามาเล่นด้วยกัน ครับลองดูเข้ามาเล่นด้วยกัน
ใช่ไหมละ
ฮะนี่ใครอ่ะ
อ่ะฮะ อันนี้คือ
เป็ดแดงนี่ใครอ่ะ
ได้ยินผมปะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ได้ยินค่ะ
อันนี้มาจากอันนี้มาจากอันนี้มาจากเอ่อมามาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนลุงซูใช่ไหม
เอาครับมาในในที่ไหลอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ โอเคค่ะ
เขาบอกว่าเขาขอเล่นด้วยน่ะลุงก็เลยเปิดแบบไอ้นี้ให้ดูแล้วก็อ่าลองเข้ามาเล่นนะ
ผมผมไม่เห็นเล่นนะ อาจจะงงๆหน่อย
อันเล่นกันเยอะเลยอย่างเงี้ย
เออเราเราลดเสียงหน่อยได้ปะเสียงไม่เราดัง
เราเสียงพอใช่ไหม
กว่าคนอื่น
ไม่ได้ตั้งค่าเราก็ลดไม่เอา
เหลือใครอ่ะ
เหลือมาเหลือมามิเหลือมามิหนูเปล่า
อ๋อเห็นเขาออนแล้วนะ
หนูหรือเปล่า
งั้นเราเริ่มมันก่อนไหมจะได้ไม่เสียเวลา
มีบอกมีไม่ได้เล่น
ไม่ใช่หมายถึงไอ้มามิของเจ้ามีนนะลูก
มิเมมิเม
เขาไม่เขาออนเกมแล้วนะแต่ว่าทำไมถึงยังไม่เข้ามา
อาลุงปรับกลางเป็นสอง
ปรับยังไงอ่ะ
ลุงลุงมาที่ถัง แล้วกด E ที่ถัง แล้วก็ไปที่ตั้งค่า อันที่เป็นเปลืองแล้วก็เลื่อนหักมันจะมีเป็ดแล้วก็โลกลาง ปรับกลางให้เหลือหนึ่ง
เขาออนมาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะยังไม่เห็นเข้าเลย เข้าไม่ได้เหรอ มิ
อะไร คนไหนคนไหน
มิ
งั้นเราเล่นก่อนไหมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
เขาออน
คนที่เขาตามมาเดี๋ยวคนที่เขา
ไม่เขาออนอยู่แต่
ค่อย
ไม่เห็นเขาเข้ามาเลย
โอเคไหม
โอเคครับลุงลุงปรับยังลุงปรับยัง
ปรับแล้ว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 
ยังไม่ได้
นะอ่ะใครไม่กดเลยพร้อมนะจ๊ะ
ยังไม่เล่น
เจอกันในเกมนะจ๊ะเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๋
เองเอง
ไม่ได้เป็นกันใช่ไหมอุ้ย
เฮ้ย ตกใจ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ
ตกใจ
อยู่อยู่ด้วยคนอยู่ด้วยคนอยู่ด้วยคนตกใจเลยเมื่อกี้โอ้ย
อุ้ยตกใจไม่ได้เป็นกันใช่ปะไม่ได้เป็นกันใช่ปะ
อยู่ด้วยครับ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นปั๊มไม่เป็น
อยู่ด้วยครับ
เราสามคนไม่มีใครเป็นใช่ไหม
ปั๊มไม่เป็นปั๊มไม่เป็นปั๊มไม่เป็น ไม่เป็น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 
โอเคโอเคใครก็ได้ไปทำ quest กับหนูหน่อยได้ไหมหนูกลัว
ไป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 
เอ๊ะจะไปไหนอยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะหนูพูดอย่างเงี้ยหนูเป็นปะเนี่ย
เออเป็นปะเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
หนูป้าจะบอกฆาตกรมันชอบพูดอย่างนี้นะอยู่ด้วยอยู่ด้วยนะอุ้ยใครตกใจหมด
ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ
นี่เอาไปคนแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้เหงามากอันนี้เหงามาก
อะไรอะไรอะไรเจออะไรกัน
ไม่ได้เป็นกันใช่ไหมที่ตรงเนี้ย
หนูหนูซูเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่มีใครเป็นใช่ไหม
แน่ใจเปล่า
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น ใช่
เนี่ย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 คนที่บอกไม่ได้เป็นเนี่ยมันจะเป็นเสมอ
ไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีใครเป็นใช่ไหม ใครมี quest ตรงไหนอีกมั่ง
ไม่รู้ว่าปาไม่รู้อะ
<laughs> ไปอยู่แป๊บนึง
นี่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 ปามีเพชรนี้ปามีเพชรนี้ปามีเพชรตรงนี้ปามีเพชรตรงนี้
ยืน หาหาไปไหนไปไหน
นี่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 ปามีเพชรตรงนี้เออ
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้หลอกมาฆ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่หรอกเนี่ยป้ามาเก็บตังค์ที่ธนาคารนี่ไงเออ
เอ้า
เจอซากครับเจอซากครับ
เจอ
ไม่น่าเลยพี่ไนท์
เจอตรงไหนอ่ะ
เจอตรงด้านซ้ายมือเลยครับเจอเจอเจอเป็ด
<laughs> ไอ้ไหนตายเหรอ
ใช่
เจอเป็ดเหลืองครับเจอเป็ดเหลืองวิ่งสวนมาครับเมื่อกี้
เป็นเหลืองเป็นเหรอ
เป็ดเหลือง
เฮ้ย
ผมผมยังอยู่ตรง
เป็ดเป็ดเหลือง
ใช่
กลางอยู่เลย
วิ่งสวนมาครับเมื่อกี้
เป็ดเป็ดเหลืองเหรอจริงปะเนี่ย
ไม่เอาตรงๆนะ
ใช่เจอเป็ด
ผมยังอยู่ตรงกลางอยู่
อ่า
เจอ
เลย
ทุกคนอยู่
เป็ดเหลืองวิ่งมาไง
ไม่เป็นเหลืองล่าสุด
ที่นั่นอะ
แล้วผมก็วิ่งอ้อม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาแล้วสุดตรงไหนกัน
เป็ดเหลืองวิ่งสวนกับผมข้างล่างซึ่งผมเลยวิ่งอ้อมมา
ผมอยู่ตรงกลางผมอยู่ ตรงหนักเลยผมเดินมาหาพี่ผมหัว
วิ่งอ้อมเขามาอีกรอบหนึ่งแล้วมาเจอไอ้ไนท์ตาย
ผม เดินหนีผม
อ่า
หรอ
อ่าคนอื่น
อย่างนี้ก็ เออแต่แต่ป้าแต่ป้าอยู่กับแต่ป้าอยู่กับเจ้าเจ้ามีแน่ๆ
ไม่รู้นะใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่หนูอยู่กับป๊าป๊าไม่เป็นแน่
ลุงหาไอ้ธนบัตร
ป้าป้าต้อง quest อยู่
ๆใช่ใช่ ถ้าเกิดป๊าเป็นป๊าปาดหนูไปเร็ว
ผมโดนใส่หลังแล้ว
เรียบร้อย <laughs> อะไรกันนี่
เจอ
อะไรกันครับเนี่ย
เจอเจอปั๊บปาดปุ๊บเจอปั๊บเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ไหม
แสดงว่า
โอ้โห
มีมีสองอย่างอะแสดงว่าโดนแคนาเดียนแน่เลยชัวร์เลยเนี่ย
สงสัย
ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป
สงสัยจะใช่อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่เปล่า
ใช่ปะเอาไม่ใช่ เออ
อย่านะแกเป็นใคร
มันเกิดส
แกเป็นใคร
ไอ้ไอ้
อย่าตามฉันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะ
ฮะนกพิราบ
โอ้ยแดงไอ้แดงนกพิราบโอ้โห โอ้แดงนั่งไล่กลางทีเดียวหมดเลย แล้วกูก็ไม่ได้ฆ่าใครเลยไงกูหาจังหวะฆ่าใครไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะฟ้าเป็นเหรอ
ป้าเป็นใช่
อ้าว
ป้าหาจังหวะฆ่าใครไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้โยนให้เขานะนี่
นี่อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะเอาหนูเป็นพยานที่อยู่น่ะ
ใช่ตอนแรกป้าเป็นพยานให้ป้าก่อนแล้วป้ากลับว่าตาต่อไปป้าจะหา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 เหยื่อแล้วโอ้โหแล้วไอ้ไอ้แดงมาแย่งหน้าที่ก่อน
เออเอิร์ธมาเห็นตอนที่ คนนี้เดินผ่านพอดีเลยโดนเลย
ใช่สวนไปพอดีไง
ไอเราจะแก้ตัวก็ไม่ได้ค้ำคออยู่
ป้าป้าก็ป้าป้าก็แบบไอ้เหี้ยกูจะทำไงดีวะไอ้สัตว์กูจะ
ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้ใครเป็น
กูจะเข้าข้างไอ้นี่ก็จะเข้าข้างไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าเป็ดเหลืองก็ไม่ได้ไอ้เงี้ยต้องไงดีวะก็จะโยนโยนขี้ให้ก่อน
ไม่แล้วเปิดแล้วคือโลหนูแม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มีเรื่องมีเรื่อง
มีเรื่อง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 
มีเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อ๋อที่โน่น
หัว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 หน่อยหัวหน่อย
อ่าโอเคโอเคโอเค
วิ่งตามเขาไม่ทันเองพี่
ไม่เขาก็อธิบายแล้วไงแต่แบบว่าหลักฐานเอิร์ธเห็นเต็มตาไง
อ่าพี่เป็ดฟ้าพี่ปรับปรับเป็นไม้นี่หน่อยพี่ปรับเป็นไม้พูดหน่อยไอ้กดหน่อย
แทงได้ไหม
ไปไหนกันหมดอ่ะ
อ่าพอดีเขามีปัญหาข้างนอกน่ะ มั้งนะไม่รู้
เอาเหรอเดี๋ยวลุงเข้าดีแป๊บนึง
ออกกันก่อนก็ได้มั้ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวออกกันก่อนก็ได้น่าจะมีปัญหา